จากประเด็นแองจี้ข่าวใส่ไข่ได้หลุดปากว่ามีดาราดังในวงการบันเทิง2คนใกล้คลอดลูกแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่าท้อง และจะคลอดก่อนรถเมล์ไม่ได้พูดมั่ว งานนี้ทำเอาพิธีกรหลักอย่างมดดำคชาภาและรถเมล์คะนึงนิจและมิ้นท์ถึงกับอยากรู้ทันทีว่าดารา2คนนั้นที่ท้องเป็นใคร งานนี้ชาวเน็ตต่างแห่คอมเมนต์เดากันต่างๆนานารวมไปถึงมีชื่อของสาวโฟกัส ล่าสุดสาวโฟกัสก็ไม่ทิ้งเวลาให้คนสงสัยนาน สาวโฟกัสโพสต์ที่มีการเมาส์และเชื่อมโยงถึงเธอแบบชัดๆไปเลยว่าความจริงเป็นอย่างไร โดยสาวโฟกัสก็ยืนยันชัดเจนว่าเธอไม่ได้ตั้งท้อง เหตุผลที่เธอดูมีน้ำมีนวลขึ้นจนผิดหูผิดตาเพราะน้ำหนักของเธอขึ้นมากกว่า 15 กิโลนั่นเอง โดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์ไว้ว่าไม่ได้ท้องค่ะ แค่ไม่ได้ขี้